สำหรับหัวข้อต่อมานะครับ ก็คือ หัวข้อเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง ความต่างศักย์ไฟฟ้าและสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ นะครับ อันนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดจากหัวข้อเรื่องสนามไฟฟ้านะครับ ที่เราพูดถึงในหัวข้อ 1.3 เนี่ย ลักษณะของสนามไฟฟ้าที่เกิดจากจุดประจุเนี่ยจะเป็นสนามที่ไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าที่ระยะใกล้ๆกับประจุสนามไฟฟ้าจะมีความเข้มสูงใช่ไหมครับ แต่ระยะที่ไกลจากประจุไปนะครับ ความเข้มก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์พิเศษเนี่ยนะครับ ก็คือลักษณะเนี่ยก็จะเป็น เหมือนตัวแผ่นตัวนำใหญ่ๆนะครับ วางตัวขนานกันนะครับ แผ่นตัวนำใหญ่ๆวางตัวขนานกัน นะครับ ลักษณะของสนามไฟฟ้า ที่อยู่ระหว่างในนี้ทั้งหมดนะครับ จะเท่ากันหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะอยู่ตรงกึ่งกลางแผ่น จะอยู่ตรงใกล้ๆกับแผ่นที่เป็นประจุลบ หรือแผ่นประจุบวกนะครับ ทุกตำแหน่งนะครับ ทุกตำแหน่งที่อยู่ระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานนี้นะครับ ก็จะมี นะครับ ก็จะมีสนามไฟฟ้าที่เท่ากันตลอดนะครับ เท่ากันตลอด เอาละทีนี้ในกรณีพิเศษแบบนี้นะครับ ในกรณีพิเศษแบบนี้ เป็นยังไงได้บ้างนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ สนามเนี่ยก็จะพุ่งออกจากประจุบวกใช่ไหมครับ ไปหาประจุลบเพราะฉะนั้นคล้ายๆกันนะครับ ก็คือสนามก็จะพุ่งออกจากแผ่นตัวนำเนี่ยที่เป็นมีประจุบวกใช่ไหมครับ แล้วจะพุ่งเป็นเส้นตรงนะครับ เข้าไปหาแผ่นตัวนำที่เป็นประจุลบนะครับ โดยที่ตรงนี้ เน้นเลยนะครับ ก็คือว่าทุกตำแหน่งนะครับ ทุกตำแหน่งที่อยู่ระหว่างแผ่นตัวนำทั้ง2ตัวนี้นะครับ จะมี ค่า ความเข้มของสนามไฟฟ้าเท่ากันหมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะของอุปกรณ์พิเศษ หรือกรณีพิเศษแบบนี้นะครับ เราจะสามารถเขียนความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างศักย์ไฟฟ้า นะครับ ศักย์ไฟฟ้าระหว่างเจ้าเพลทหรือว่าแผ่นตัวนำทั้ง2แผ่นเนี่ยนะครับ กับสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นได้ตามสมการนี้นะครับ E เท่ากับ V ส่วน D นะครับ เมื่อ E ก็คือสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสนามสม่ำเสมอนะครับ V ก็คือความต่างศักย์ระหว่างจุดที่คำนวณ ก็คือถ้าเกิดว่าเราคิดทั้งเพลทเลยก็คือเป็นความต่างศักย์ระหว่างทั้ง2แผ่นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ D ก็คือระยะห่างนะครับ ระยะห่างระหว่างแผ่นคู่ขนานนะครับ โอเค ทีนี้นะ โดยปกตินะครับ สมมุติว่าถ้าอยู่ดีๆนะครับ ผมเอาประจุทดสอบ1ตัวนะครับ ผมหยิบประจุบวก Q มาวางตรงนี้ ตอนแรกผมเอามือจับไปก่อนปุ๊บ พอผมปล่อยมือปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ เราทราบแล้วว่าประจุเนี่ย ถ้าเป็นประจุบวกเนี่ย แรงกระทำต่อประจุบวกจะมีทิศเดียวกับ สนามไฟฟ้านะครับ ในทางตรงกันข้ามเนี่ย ถ้าเอาประจุลบเข้าไปวางในสนามไฟฟ้านะครับ แรงกระทำต่อประจุลบก็จะทำไมครับ ก็จะสวนทางกับสนามไฟฟ้า นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอาประจุบวกมาวางตรงนี้นะ พอปล่อยมือปุ๊บประจุบวกจะวิ่งไปทางไหนครับ ก็จะวิ่งไปหาเพลทที่เป็นเพลทลบ ก็คือวิ่งตามทิศของสนามไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นประจุลบ พอคุณเอาวางในสนามไฟฟ้าปั๊บ พอคุณปล่อยมือทำไมครับ มันก็จะ วิ่งสวนทาง กับสนามไฟฟ้า เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ จะเป็นอันสำคัญเลยนะครับ ใช้ในการคำนวณได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่าเมื่อเอาประจุบวกเข้าไปวางไว้ในบริเวณสนามสม่ำเสมอระหว่างแผ่นโลหะ2แผ่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุบวกจะวิ่งเข้าหาขั้วลบ ใช่ไหมครับคำว่าวิ่งเข้าหาขั้วลบก็คือวิ่งในทิศเดียวกับสนามไฟฟ้านั่นเอง นะครับ แต่ถ้าเป็นประจุลบ ประจุลบจะวิ่งเข้าหาขั้วบวกนะครับ ซึ่งการวิ่งเข้าหาขั้วบวกนั้นก็เป็นการวิ่ง ตรงข้ามกับ สนามไฟฟ้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการเดิมเราจำได้ไหม F เท่ากับ QE ก็คือแรง ที่สนามไฟฟ้ากระทำกับประจุใช่ไหมครับ สมการเดิมเนาะ F เท่ากับ QE เอามาผนวกกับสมการอันใหม่ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอที่เกิดระหว่างแผ่นตัวนำ E เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ V ส่วน D เห็นไหมคราวนี้เราก็ได้ความสัมพันธ์ระหว่าง F กับ V นะครับ แรงกับความต่างศักย์สังเกตนะครับว่าถ้ายิ่งความต่างศักย์หรือค่า V มากๆนะครับ พอเราวางประจุเข้าไปปุ๊บเนี่ยแรงที่กระทำกับประจุก็จะมีค่ามาก ก็จะส่งผลให้เมื่อแรงกระทำมีค่ามากเนี่ยประจุที่เคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับ เราก็มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ 10เนี่ยนะครับ บอกว่านำประจุ บวก 3.6 คูณ 10 กำลังลบ 14 คูลอมนะครับ วางในสนามไฟฟ้าของแผ่นโลหะ 2 แผ่นนะครับ โดยสนามไฟฟ้านั้นมีทิศ จากซ้ายไปขวา เดี๋ยวดูทิศที่ดีนะครับ ดูทิศที่ดีนะครับต้องเขียนรูปด้วย นะครับ บอกว่าความต่างศักย์ระหว่างแผ่นโลหะทั้ง 2 แผ่นเนี่ยมีค่าเท่ากับ 100 โวลต์ แล้วก็แผ่นโลหะวางอยู่ห่างกัน 0.3 เมตรนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือโจทย์ถามว่า จะเกิดแรงกระทำต่อประจุเท่าใดนะครับ ขั้นแรก เราวาดรูปแผ่นคู่ขนานก่อน นะครับ คือเขาไม่ได้บอกนะว่าแผ่นไหนเป็นบวกเป็นลบนะครับ อันนี้เราทราบเอง ทราบจากไหนครับ เขาบอกว่า แผ่นโลหะ2แผ่นเนี่ย สนามมีทิศพุ่งจากไหนครับจากซ้ายมือไปขวามือเพราะฉะนั้นเราทราบอยู่แล้วว่าสนามไฟฟ้าพุ่งออกจาก ขั้วบวกหรือประจุบวกใช่ไหมครับแล้วพุ่งเข้าหาประจุลบเพราะฉะนั้นนี่ทำให้เราทราบตรงนี้นะครับทราบตรงนี้ต่อมา เราบอกว่าเราเอาประจุบวก 3.6 คูณ 10กำลังลบ14 คูลอมเนี่ยซึ่งเป็นประจุบวกใช่ไหมครับเอาประจุบวกเข้ามาวางในสนาม พอเราทราบทิศทางของสนามหรือพอเราทราบว่าเพลทไหนเป็นบวกหรือลบเนี่ยเราก็ทราบต่อเลยว่าทันทีที่เราเอาประจุเข้ามาวางเนี่ยประจุเราจะถูกแรงกระทำยังไงครับ แน่นอนนะครับแรงที่กระทำกับประจุเราก็ต้องไปทางขวาหรือไปทิศเดียวกับสนามไฟฟ้านั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นประจุบวก ใช่ไหมครับอ่ะโอเคนี่เราทราบเบื้องต้นและเรามาคำนวณกันดีกว่านะครับ อ่ะตัวนี้ผมเขียนสรุปให้นะครับสรุปให้นะครับ จากโจทย์เราทราบอะไรบ้างนะครับเราทราบว่าประจุที่เอาเข้าไปวางในสนามไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากับ บวก 3.6 ประจุบวกนะครับบวก 3.6 คูณ 10กำลังลบ14 คูลอมนะครับความต่างศักย์ระหว่าง แผ่นประจุทั้ง2แผ่นนะครับมีค่าเท่ากับ100โวลต์ใช่ไหมครับและแผ่นประจุทั้ง2แผ่นอยู่ห่างกัน 0.3 เมตรเพราะนั้นก็แทนค่าตรงๆตัวเลยใช่ไหมแรงกระทำจากสูตรอะไรครับสูตรเมื่อสักครู่นี้เลย F เท่ากับ QE ใช่ไหมครับ F เท่ากับ QE E คืออะไรครับ E คือ V ส่วน D ก็แทนค่าตรงๆตัวเลยใช่ไหมครับ Q ก็มีค่าเท่ากับ 3.6 คูณ 10กำลังลบ14นะครับ V ก็คือ100โวลต์ใช่ไหมครับแล้ว D ก็คือ 0.3 นะครับคำนวณออกมาก็ได้ F เท่ากับ 1.2 คูณ 10กำลังลบ11 นิวตันอันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือแรงที่ กระทำกับประจุ และมีทิศยังไงครับนี่ตอบให้ครบถ้วนเนาะแรงก็ต้องมีทั้งขนาดและทิศทางใช่ไหมครับและมีทิศจากซ้ายไปขวา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจเบื้องต้นนะครับเข้าใจเบื้องต้นของเจ้า เกี่ยวกับนิยามต่างๆเนี่ยนะครับทำให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้น นะครับก็คือรู้แต่สูตรอย่างเดียวบางทีคำตอบมันไม่ถูกเนาะนะครับเพราะเราต้องรู้ด้วยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงก่อนนะครับจะได้แทนเครื่องหมายแทนอะไรถูกนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างต่อมานะครับ ตัวอย่างที่ 11 นะครับตัวนี้ 11 นะครับ แผ่นตัวนำนะครับ วางตัวขนานกันนะครับอยู่ห่างกัน 0.2 เซนติเมตรนี่เดี๋ยวคราวนี้ตอนทำต้องระวังนะครับเพราะว่าโจทย์บอกมาเป็นอะไรครับ โจทย์บอกเป็นเซนติเมตรนะอย่าลืมนะครับว่าตอนคำนวณทุกครั้งนะครับเราใช้หน่วย SI ตลอดนะครับโอเคแผ่นตัวนำวางตัวอยู่ห่างกัน 0.2 เซนติเมตรนะครับ ทำให้เกิดสนามสม่ำเสมอตามแนวดิ่ง คนละแบบเนาะนะครับข้อเมื่อกี้วางตัวซ้ายไปขวาคือวางตัวตามแนวราบใช่ไหมตามแนวนอนใช่ไหมครับข้อนี้เพลทวางตัวตามแนวดิ่งนะ โจทย์ถามว่าถ้าต้องการให้อิเล็กตรอนนะครับโดยอิเล็กตรอนเนี่ยมีมวลเท่ากับ 9.1 คูณ 10 กำลังลบ 31 กิโลกรัมนะครับ มีประจุเท่ากับลบ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมเนี่ยสามารถลอยอยู่นิ่งๆนะครับณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานนี้ได้ ถามว่า จะต้องใส่ความต่างศักย์เท่าใดนะครับให้กับแผ่นตัวนำคู่ขนานนี้เอางี้แล้วกันนะครับลองวาดภาพก่อน นะครับ ลองวาดภาพก่อนโดยปกติเนี่ย ถึงแม้ว่าอิเล็กตรอนจะมีมวลน้อยแต่ก็มีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนไม่สามารถลอยได้ ใช่ไหมยังไงอิเล็กตรอนมันต้องตกลงสู่พื้นอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมีน้ำหนักก็คือมีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงวัตถุอยู่ใช่ไหมครับวัตถุทุกชิ้นที่มีมวลมีมวลคือมีน้ำหนักมีน้ำหนักก็คือมีแรงดึงดูดที่โลกกระทำนะครับมันตกลงข้างล่างหมดอยู่แล้ว ดังนั้นการที่มันลอยอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีแรงอะไรบางอย่างเนี่ย มาพยุงไว้ มาสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกและอย่างน้อยต้องเป็นแรงที่มีขนาดเท่ากันด้วยนะครับแต่ทิศทางตรงกันข้ามและมีทิศขึ้นเพราะฉะนั้น ลองวาดภาพอย่างนี้ก่อนคือเราเริ่มต้นก็มีแผ่นตัวนำขนาน2แผ่นใช่ไหมครับมีแผ่นตัวนำขนาน2แผ่นนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าแผ่นไหนเป็นบวกแผ่นไหนเป็นลบนะครับยังไม่รู้ทิศทางของ สนามไฟฟ้าเลยนะครับว่าคือในโจทย์บอกว่าเป็นสนามไฟฟ้าในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าในแนวดิ่งเนี่ยมันก็มีได้2อย่างก็คือไม่บนลงล่าง ก็ล่างขึ้นบน นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็ต้องดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ โจทย์บอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยซึ่งเป็นประจุลบเนี่ยสามารถลอยอยู่นิ่งๆลอยอยู่ในอากาศได้แหละนะครับเพราะโดยปกติแล้วแรงที่กระทำกับอิเล็กตรอน1แรงเนี่ยนะครับก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกแน่นอน มันจะดึงให้อิเล็กตรอนตกลงข้างล่างทีนี้อิเล็กตรอนไม่ตกนะครับแต่มันลอยได้แสดงว่ามันต้องมีแรงอะไรสักแรงหนึ่งเนี่ยแหละก็คือแรงทางไฟฟ้านะครับคอยดึงต้านไว้นะครับโดยที่ว่าแรงทางไฟฟ้าก็คือ F เนี่ยกับ mg ต้องเท่ากันใช่ไหมครับประจุลบตัวนี้มันถึงลอยอยู่นิ่งๆได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บบอกได้เลยครับว่าประจุแผ่นบนต้องเป็นประจุบวกแน่นอนใช่ไหมครับแล้วก็ประจุแผ่นล่างต้องเป็นประจุลบแน่นอนเช่นเดียวกันนั่นก็เลยส่งผลให้ลักษณะของ สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทิศจากบนลงล่างซึ่งก็ตรงกับที่เรา เรียนมาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับว่า แรงที่กระทำกับประจุลบเนี่ยจะมีทิศตรงกันข้ามกับสนามไฟฟ้านะครับ เอาล่ะทีนี้ก็จากกฎของนิวตันเนาะอันนี้กฎข้อหนึ่งของนิวตันใช่ไหมครับก็คือว่าวัตถุอยู่ในสมดุลคืออยู่นิ่งได้เนี่ยแสดงว่าแรงลัพธ์หรือว่าซิกมา F นะครับ แรงลัพธ์ที่มากระทำกับวัตถุเนี่ยมีค่าเป็น0 นะครับ แรงที่กระทำกับวัตถุในที่นี้มีกี่แรงครับก็มีอยู่2แรงก็คือมีแรงขึ้น กับแรงลงใช่ไหมครับแรงขึ้นก็คือแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงทางไฟฟ้าใช่ไหมครับสนามไฟฟ้ากระทำกับประจุเกิดแรง F เท่ากับ QE แรงลงก็คือ mg ซึ่งต้องเท่ากันใช่ไหมครับมันก็หักล้างกัน E คืออะไรครับ E คือ V ส่วน D ใช่ไหมครับ V ส่วน D นะครับเพราะโจทย์ถามหาค่าอะไรเห็นไหมโจทย์ถามหาค่าความต่างศักย์มาแล้วตัว V มาแล้วนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นย้ายข้างสมการครับเห็นไหม V เท่ากับ m g d ส่วนด้วย Q เห็นไหมครับโจทย์ถามค่า V m คือมวลของอิเล็กตรอนทราบไหมครับG คือค่าความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับโดยปกติก็คือประมาณ 9.81 แหละแต่ว่าในที่นี้นะครับตอนเราสอบเนี่ยถ้าเกิดต้องใช้ค่า G นะครับ ใช้ 10 ได้เลยนะครับทุกอันนะครับใช้ 10 ได้เลยนะครับจะได้คำนวณง่ายๆนะครับตัว D คืออะไรครับตัว D ก็คือระยะห่างระหว่าง เพลทหรือว่าแผ่นประจุนะครับและตัว Q ก็คือประจุที่ลอยอยู่นิ่งๆอ่ะมีประจุเท่าไหร่อ้าวก็รู้หมดแล้วนี่นาใช่ไหมครับจากโจทย์เราทราบหมดแล้วนะครับก็แทนค่าทั้งหมดลงในสมการที่ 1 เมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าถ้าต้องการจะทำให้ อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับสามารถลอยอยู่นิ่งๆนะครับระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานได้เนี่ยเราต้องใส่ความต่างศักย์เนี่ย ให้กับแผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับอย่างน้อยเท่ากับ 1.13 คูณ 10 กำลังลบ 13 โวลต์ ทีนี้ผมต้องถามต่อเล่นๆนะครับว่าแล้วถ้าเกิดว่าความต่างศักย์มากกว่านี้ล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความต่างศักย์มากกว่านี้ก็แปลว่าแรงที่กระทำกับประจุมากกว่านี้ใช่ไหมครับคราวนี้ประจุไม่อยู่นิ่งแล้วแต่ประจุจะ เคลื่อนที่ขึ้น นะครับประจุจะเคลื่อนที่ขึ้นได้แล้วเพราะแรงมันมากกว่า mg แล้วนะครับในทางเดียวกันเนาะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแรงน้อยกว่านี้นะครับวัตถุจะตกลงแหละแต่ตกลงช้าหน่อยเพราะว่ามีแรงต้านแต่ถ้าเกิดไม่มีความต่างศักย์เลยวัตถุก็ตกลงด้วยความเร่งเลยนะครับเข้ากับ G เลย นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องนี้นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับดูรูปประกอบไปด้วยนะครับ เขาบอกว่า มีทรงกลมขนาดเล็กอันนึงนะครับแขวน ในแนวดิ่งนะครับด้วยเชือกเบาที่เป็นฉนวนนะครับคำว่าเชือกเบาก็แปลว่า ไม่คิดน้ำหนักของเชือกนะครับ เขาบอกว่าตอนที่ทรงกลมหยุดนิ่งในสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอเนี่ยเป็นดังรูปแสดงว่าตอนแรกสุดเนี่ยสมมติตอนแรกสุดเรายังไม่ได้เปิดสนามไฟฟ้าเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้เจ้าลูกกลมๆเนี่ยมันก็ต้องทำไมครับมันก็ต้องวางตัวในแนวดิ่งตามเส้นประอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ พอเปิดสนามเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้วยสนามไฟฟ้าเนี่ยทำให้เกิดแรงกระทำกับประจุตัวนี้ ประจุตัวนี้เบนไปทางขวานะครับเบนไปนะครับโดยที่ว่าแนวของเส้นเชือกเนี่ยทำมุม 45 องศากับแนวดิ่งนะครับ โจทย์บอกว่าถ้าสมมุติว่าทรงกลมเนี่ยนะครับผมมีประจุเท่ากับ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 6 คูลอมนะครับและมีมวลเท่ากับ 0.015 กรัมนะครับถามว่าค่าสนามไฟฟ้าที่เปิดเข้ามาเนี่ยนะครับมีค่าเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้บอกผมได้ไหมครับว่า ประจุที่อยู่ในก้อนนี้ต้องเป็นประจุบวกหรือลบ ตอบได้เลย ว่าเป็นประจุอะไรครับว่าเป็นประจุบวกแน่นอนนะครับเพราะสังเกตว่าจากตอนแรกสุดเนี่ยมันห้อยอยู่ตรงๆคือห้อยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเปิดสนามเข้าไปปุ๊บมันถูกผลักไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแรงทิศเดียวกับ สนามไฟฟ้าใช่ไหมครับ ประจุบวกจะถูกกระทำใช่ไหมครับด้วยแรงในทิศเดียวกับทิศของสนามไฟฟ้ามันฟันธงได้เลยว่าแสดงว่าประจุเนี่ยเป็นประจุบวกแน่นอน ใช่ไหมครับประจุบวกแน่นอนนะครับก็จริงๆเขาบอกมาให้ละนะครับเขาบอกมาให้ละนะครับ โอเคทีนี้วิธีการนะครับวิธีการเนี่ยก็เราก็เขียน free body diagram นะครับคือผังวัตถุอิสระ ก็คือเขียนว่าไอ้ตรงวัตถุที่เราสนใจเนี่ยมันมีแรงอะไรบ้างกระทำกับเขาใช่ไหมครับเราก็จะได้ดูว่าอ๋อแล้วสุดท้ายเนี่ย พอวัตถุมันอยู่นิ่งใช่ไหมครับแสดงว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับแล้วเราจะได้รู้เราจะได้หาได้ว่าไอ้แรงทางไฟฟ้าที่กระทำกับเขาเป็นเท่าไหร่พอเราหาแรงทางไฟฟ้าที่กระทำกับเขาได้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถไปคำนวณต่อเพื่อจะหาสนามไฟฟ้าที่ปล่อยเข้ามาได้ นะครับโอเคผมก็ลากเส้นสมมุติ2เส้นนะครับเป็นเส้นแนวราบแทนแกน x นะครับแล้วก็เส้นแนวดิ่งนะครับแทน แกน y นะครับทีนี้ลองสังเกตนะครับเส้นแนวดิ่งเส้นนี้กับเส้นประเส้นนี้ขนานกันถูกต้องไหมครับพอขนานกันเส้นเชือกเส้นนี้นะครับเหมือนกับว่ามีเส้นขนานอยู่คู่นึงแล้วมีเส้นเชือกเส้นนี้ลากตัดเพราะฉะนั้นมุมนี้ กับมุมนี้ก็เลยมีขนาด เท่ากันนะครับเรียกว่ามุมแย้งนะครับอย่างพอจำได้ไหมครับพอเราทราบตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็มาเขียน แรงทั้งหมดเนี่ยที่กระทำกับวัตถุตรงตำแหน่งนี้นะครับก็จะได้หาแรงทางไฟฟ้าได้นะครับยกตรงนี้เลยครับยกตรงนี้มาเขียนใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็คือ วัตถุทรงกลมใช่ไหมครับวัตถุทรงกลมนะครับ มีแรงอะไรทำกับเขาบ้างนะครับ1นี่มีแรงตึงเชือกนะครับแรงตึงเชือกทำเฉียงๆใช่ไหมทราบมุมยังครับทราบแล้วจากรูปนี้นะครับ มุม45องศาเนี่ยตรงนี้ นะครับมีแรงอะไรครับที่ทำกับเขาเขียนให้ครบนะครับ แน่นอน ต้องมีแรงทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนื่องจากสนามไฟฟ้าใช่ไหมครับผลักไปทางขวาทำให้เชือกมันเบนไปและสุดท้ายครับลืมไม่ได้เลยวัตถุมีมวลมีมวลก็ต้องมีอะไรครับมีน้ำหนักตรงนี้นะครับแสดงว่าณตอนนี้วัตถุอยู่ในสมดุลแบบนี้ใช่ไหมครับมีแรง3แรงกระทำกับวัตถุชิ้นนี้แล้ววัตถุอยู่ในสมดุลใช่ไหมครับดังนั้น เราก็สามารถที่จะ หา นะครับเราสามารถที่จะหาค่า F ได้นะครับอ่ะเครื่องหมายนี้ขึ้นมายังไงนี่ก็คือเราก็แยกเวกเตอร์ใช่ไหมครับให้เจ้าตัวเนี้ยมันอยู่ในแนวแกน x และแกนคืออย่างเจ้าตัว F กับ mg ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมครับเพราะอยู่ในแนวแกนเสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าตัวเขียวๆเนี่ยแรงตึงเชือกเนี่ยก็แยกออกเป็น2อันนะครับก็เป็น แรงตึงเชือกในตามแนวราบนะครับเป็นค่า sin ไกลมุมใช่ไหมครับแล้วก็ค่า cos เป็นใกล้มุมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้ ลูกกลมลูกนี้อยู่นิ่งกับที่ใช่ไหมครับการที่เขาอยู่นิ่งกับที่ก็แสดงว่าแรงลัพธ์ที่มากระทำกับวัตถุเป็น0คือซิกมา F เท่ากับ0นะครับสังเกตว่าแรงกระทำในข้อนี้มี2แนวก็คือมีทั้งแกน x แล้วก็แกน y ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น แยกเป็น2อันก่อนนะครับดูอันแรกก่อนอันแรกคือซิกมา fx มีค่าเท่ากับ0นะครับก็แปลว่าอะไรครับง่ายๆก็แรงทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวาใช่ไหมครับวัตถุถึงอยู่นิ่งได้แรงทางซ้ายมีค่าเท่ากับ t sin ซีตาแรงทางขวามีค่าเท่ากับ F นะครับแทนค่าลงไปนะครับ t sin ซีตาเท่ากับ f f คือแรงที่เกิดจากอะไรครับ F คือแรงที่เกิดจากสนามไฟฟ้าเพราะฉะนั้น F ก็มีค่าเท่ากับ Q คูณด้วย E นั่นเองนะครับต่อมาดูแนวดิ่งบ้างนะครับ แนวดิ่งก็อยู่นิ่งเหมือนกันวัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ตามแนวดิ่งนะครับเพราะฉะนั้นซิกมา Fy มีค่าเท่ากับ0ก็แสดงว่าแรงขึ้นบน ก็จะมีค่าเท่ากับแรง ลงล่างนะครับได้2สมการแล้วนะได้2สมการนะครับประเด็นคือโจทย์ถามหาค่าอะไรครับโจทย์ถามหาค่าสนามไฟฟ้า แน่นอนครับ ตัวแปรเพียบเลยเพราะตัว T หรือว่าแรงตึงเชือกคุณทราบไหมครับ เราไม่ทราบครับแต่จริงๆเรามีเทคนิคนึงนะครับในการที่จะกำจัดตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าและเราก็ไม่ต้องการทราบด้วยให้มันออกไปจากสมการสังเกตนะครับเห็นไหมว่าเรามี2สมการด้วยกัน นะครับ ผมอยากได้ค่า e ใช่ไหมครับค่า e ต้องคงอยู่ใช่ไหมผมเอาสมการที่1ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยสมการที่2นะครับฝั่งซ้ายหารฝั่งซ้ายฝั่งขวาหารฝั่งขวาเห็นไหมครับ t ตัด t หายไปนะครับ sin ส่วน cos ได้แทนฝั่งขวาก็เป็น QE ส่วนด้วย mg นะครับย้ายข้างครับ ผมจะได้ว่า e ผมต้องการค่า e ใช่ไหมครับ e เท่ากับ mg tan 45 ส่วนด้วย q ก็แทนค่าไปนะครับเพราะตัว m เราทราบแล้วนะครับ โจทย์บอกว่า m เท่ากับ 0.015 กรัมนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.015 คูณ 10 กำลังลบ 3 กิโลกรัม เหมือนเดิมนะครับทำเป็นกิโลกรัมก่อนเพราะว่าเราต้องใช้หน่วย SI ในการคำนวณนะครับค่า Q ก็คือประจุที่อยู่บนทรงกลมโจทย์บอกมาให้แล้วนะครับแล้วก็ค่า G ก็ทราบแล้วนะครับอย่างนี้ผมบอกนะครับเราใช้ 10 ได้เลยนะครับแล้วก็แทนค่าแทน 45 ลงไปนะครับแทนค่าลงไปนะครับ แทน 45 นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 นะครับฉะนั้นหลังจากแทนค่าทุกอย่างลงไปปุ๊บ เสร็จสับเรียบร้อยครับ ได้ E มีค่าเท่ากับ 60 นิวตันต่อคูลอมป์ก็แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าระบบเนี่ยเปิดให้สนามไฟฟ้าที่มีค่าเท่ากับ 60 นิวตันต่อคูลอมป์นะครับ ซึ่งมีทิศจากซ้ายมือไปขวามือ เปิดให้เข้าไปในระบบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าลูกทรงกลมเนี่ยก็จะถูกผลักให้เอียงไปเป็นมุม 45 องศาตามรูปนั่นเองนะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับ เรื่อง ศักย์ไฟฟ้าความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างศักย์ไฟฟ้ากับ สนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวหัวข้อต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องตัวเก็บประจุนะครับ